สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันในเนื้อหาจากคลิปเอ่อ BOYdPOD I'm OK not OK นะครับ ที่มี Billkin มาร่วมถ่ายทอดด้วย จากช่อง Boy โคเซียบองเลยครับผม
สวัสดีค่ะ คือเปิดคลิปมาก็น่าสนใจนะคะ มีเอ่อเหมือนเอาเครื่องวัดความดันมาเล่นกันแต่บอกว่าเป็นเครื่องจับผิด
ใช่ใช่ที่บอกว่าไม่ช็อตด้วยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีถามคำถามพื้นๆก่อน ชื่อดากันดา จบมช อะไรแบบนี้เหมือน warm up เบาๆ ก่อนเข้าเรื่องนะคะ
ครับ แล้วก็ตัดเข้าเพลงเลย ซึ่งเพลงนี้เอ่อแก่นมันชัดมาก คือเรื่องคนไกลกันที่แบบปากก็บอกว่าโอเคสบายดี
อืม แต่ข้างในนี่คือตรงข้ามเลยนะคะ
ใช่ครับ มันขัดแย้งกันมาก ๆ อย่างท่อนที่ร้องว่าได้แต่กลั้นหายใจและตอบเธอไป ทางนี้ฉันโอโอเคเลย คือมันเป็นการแสดงออกภายนอกชัด
แต่สิ่งที่อยู่ข้างใต้นี่สิคะ มันแรงกว่านั้นเยอะเลย แบบบ้าจริง ๆ ข้างในน้ำตากลับไหล หรือความรู้สึกที่มันเอ่อถาโถมเข้ามาว่าฉันคิดถึงทำไมมาก
ๆ โอ้คิดถึงมากจริง
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ความคิดถึงธรรมดา แต่เป็นความคิดถึงที่แบบแทบจะคุมไม่อยู่เลย แล้วทั้งหมดเนี้ยก็คือถูกกดเอาไว้
ๆ ครับ กดไว้เพราะว่าไม่อยากทำให้เธอหวั่นไหวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือพยายามจะไม่ให้อีกฝ่ายต้องกังวลไปด้วย
การต้องแบกความรู้สึกแบบนี้มันมันหนักเหมือนกันนะครับ คือเข้าใจแหละว่าอยากให้อีกคนสบายใจ แต่การต้องฝืนตัวเองตลอดมันก็มันกัดกินข้างในเราเอง และทำไมล่ะครับทำไมคนเราถึงเลือกจะทำแบบนี้แทนที่จะบอกไปตรง
อืม เป็นคำถามที่ดีนะคะ คือบางทีมันอาจจะเกี่ยวกับแรงกดดันบางอย่างหรือเปล่าคะ
ๆ แรงกดดัน
ค่ะ ไม่ว่าจะจากตัวเองหรือจากความคาดหวังว่าแบบเราต้องเข้มแข็งนะ ต้องจัดการตัวเองได้ การแสดงความอ่อนแอออกมา หรือความรู้สึกจริง ๆ เนี่ย อาจจะถูกมองว่าเป็นการสร้างภาระให้อีกคนหรือเปล่า โดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกัน
อ๋อ ครับครับ
บางทีการตอบว่าโอเค มันเลยกลายเป็นเหมือนปฏิกิริยาอัตโนมัติไปแล้วทั้งๆที่ข้างในมันไม่ใช่เลย
เหมือนใส่เกราะป้องกันตัวเองไว้ แต่จริง ๆ อาจจะกลายเป็นสร้างกำแพงมากกว่า แล้วไอ้เครื่องจับผิดตอนต้นคลิปนั่นแหละครับ ที่ดูขำๆอ่ะมันเกี่ยวกันไหมครับเนี่ย
ดิฉันว่ามันเชื่อมกันแบบน่าสนใจนะคะ คือถึงจะมาแบบเล่นๆขำๆอะค่ะ แต่มันก็เหมือนเป็นการปูเรื่องความจริงที่ซ่อนอยู่ได้ดีเหมือนกัน
อ๋อ
อาจจะใช่ค่ะ กลัวทำให้อีกฝ่ายกังวล หรืออาจจะกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วแบบสถานการณ์มันจะแย่ลงหรือเปล่า ทั้งที่จริง ๆ แล้วการสื่อสารที่มันซื่อตรงต่อกัน อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็ได้นะคะ
สรุปแล้วหัวใจสำคัญจริง ๆ ของเนื้อหาที่เราคุยกันจากคลิปนี้ ก็คือไอ้ช่องว่างใหญ่ ๆ ระหว่างคำว่าโอเคที่เราแสดงออกไป กับความรู้สึกข้างในที่มันไม่โอเคเลย
อืม ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะในบริบทของความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวด้วย
ถูกต้องค่ะ มันคือการสำรวจความเจ็บปวดของการต้องเก็บงำความรู้สึกตัวเองเอาไว้ แล้วก็ผลกระทบที่ตามมา ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ความอึดอัดส่วนตัวนะคะ แต่มันอาจจะส่งผลกับความสัมพันธ์ไปยาวๆเลยก็ได้
แล้วตอนท้ายคลิปเลยครับ ที่มีการถามตอบกันสั้น ๆ ว่า แกโอเคป่ะ โอเค
ค่ะ
แล้วก็มีเสียงเบาๆ ตบท้าย
ใช่ค่ะ
เสียงแผ่วๆว่าไม่โอเคเลย มันตอกย้ำธีมนี้ได้แบบ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ มันทำให้เราอดคิดตามไม่ได้จริง ๆ ว่า ในชีวิตเราเนี่ยมีกี่ครั้งกันนะ ที่เราตอบไปว่า โอเค แบบอัตโนมัติเลย
อืม
แล้วภายใต้คำตอบนั้นน่ะมันมีต้นทุนความรู้สึกอะไรที่เราต้องจ่ายไปบ้าง ทั้งเพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อคนที่เรารัก แต่เราไม่อยากให้เขากังวลไปกับเราด้วย